เดี๋ยวมาดูผลคู่ฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งของวันวันพุธสามสิบนะครับ ฮั่งเส็งจะเป็นชุดของสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ เลข เก้าหนึ่ง นะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือ เก้าสิบเอ็ดบวกยี่สิบสี่ ได้สิบห้านะครับ เก้าสิบเอ็ดลบยี่สิบสี่ ได้หกสิบเจ็ดนะครับ คือกดตั้งแต่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ไล่ไปถึง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ไปถึง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไล่ไปถึง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะครับ ครบๆคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ นะครับ เลข เก้าหนึ่ง นะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ ไม่ต้องแต่อาจจะครบหรือไม่ครบก็ตามแต่นะครับ แต่ถ้าตัดอย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ก็ห้างถูกรอบเช้าไปนะครับ ห้างเช้าสองบนเจ็ดห้าถูกรอบเช้าไปนะครับ ก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกเคยหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ